ช่วงนี้ขออนุญาตบูชาครูในจังหวะตะลุงครับผมในผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า หน้าไม่ทันสมัย สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวตาลกงทุกท่านด้วยนะฮะ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานเธอจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเข้าใส่บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ถึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนั้นทิ้งหนีพี่ไปให้เขาเชื่อขออยากควงผู้ชายหล่อๆพี่มันมาต่อเจ้าจริงนี่หาย เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี พอแฟนคนใหม่ของมันใหม่น่าชื่นใจละสิน้องคงลืมพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันล้าสมัย ดุจที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้าไม่ทันสมัย ช่วงนี้ขออนุญาต บูชาครูสักสองผลงานเพลงครับผม เฮ้ยเฮ้ย เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัยเหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปีพอแฟนคนใหม่ของมันใหม่ละชื่นใจละสิน้องคงลืมพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันล้าสมัยดุจที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทันสมัย เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปมาในจังหวัดสามชาติครับผมคนดังลืมหลังควาย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี้ขวา
ไอ้ชิชิชา
ขอนั้นไม่เกงนายเมื่อนั่งหลังควายเพื่อเที่ยวเกี่ยวยา
เยี่ยมมาก
นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื้อชื่อหลวงได้เจอคนแล้วแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื้อชื่อหลวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้ละแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองบนนี่หรือใจคนพอดังก็เริ่มลัง ว่า นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเมื่อนั่งหลังควายเพื่อเที่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื้อชื่อหลวงได้เจอคนแล้วแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื้อชื่อหลวงคนเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองบนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ว่า
อ่าจบกันไปแล้วกันครับผมกับ ช่วงบูชาครูและ เปิดวงกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องๆได้นั่งพักกันสักครู่แล้วกันครับผม อ่าเดี๋ยวช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะจากพี่ๆเบียร์ช้างด้วย
วันนี้โปรโมชั่นดีๆจากเบียร์ช้างนะคะวันนี้ซื้อกระป๋องละเจ็ดสิบบาทนะคะ
โอ้โห
แต่ถ้ากระป๋องเดียวไม่พอสามกระป๋องคิดแค่สองร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะเหมาเหมาเลยสามกระป๋องนะคะ
อืม
ทาวเวอร์
ทาวเวอร์นี่จะได้เยอะกว่ากระป๋องอีก
อ่าทาวเวอร์ละสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะหรือว่าจะเป็นแบบเหยือกก็ได้นะคะแบบเหยือกนี่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
อ่าถูกลงมาอีกหน่อยละกันนะฮะ
มีอะไรอีกนะพี่นนท์
อ่าแล้วก็มีข้างๆนี้เลย
อ่ะอ่านว่าอะไรนะ
ซานโต้
โอ้โห
กระป๋องละสี่สิบบาทนะฮะ
ค่ะ
และ
มีอะไรนะ มีกลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นเลมอนนะคะ
อ่าถ้าซื้อห้ากระป๋องสองร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งกระป๋องนะฮะ
โอ้โห
วันนี้ก็มีให้พี่ๆได้เลือกชิมกันวันนี้
ใช่ นะคะซื้อมาแล้วก็มาจับจองโต๊ะกันนะคะนั่งดูน้องๆนางรำกันนะคะ
อ่าพี่ๆก็เก้าอี้นะฮะตัวละยี่สิบบาทเองนะฮะวันนี้ก็มาต้อนรับทุกๆท่านแล้วนะฮะมาให้บริการทุกๆท่านครับผม
ค่ะ
ส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะรอบเหมานะฮะก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะก็ มาเหมาเขียนเพลงที่อยากได้กัน
อยากจะเต้นนะคะ
อ่าส่วนบัตรธรรมดาก็ รอบละยี่สิบบาทนะฮะ
ยี่สิบบาทนะคะหรือว่าจะเต้นทั้งคืน
อ่าเต้นทั้งคืนอันนี้โปรโมชั่นนรุนบอกเลย
All member เลย
ใช่
จ่ายเลยทีเดียว
จ่ายเลยทีเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะคืนได้ทุกรอบเลยวันนี้
<laughs> ใครไม่อยากลงก็เหมาเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ อ่าค่ำคืนนี้นะฮะก็อยู่กับพวกเรานะฮะวงดนตรีบอยแบนด์เพชรบุรีนะฮะที่วงเรามีรถแห่ด้วย
ใช่
ก็พี่ๆท่านใดอยากบวชบวชลูกบวชหลานกันนะฮะก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ
ติดต่อจองกันไว้ก่อนเลยนะคะช่วง่นี้
ใช แล้วก็วันนี้อยู่กับน้องๆนางรำสาวสวยทั้งสามคณะเลยวันนี้มีทั้งจันแก้วเมืองเพชร ลุงนภา เมืองเพชรนะฮะและ
อ่ะ
เพลินพิษวงทัศวรรณนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหฝึกพูดแย่เลยติดอ่าง อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับผมขออนุญาตจัดรอบหวาน สักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะเอาใจพี่ๆด้านล่างทุกท่านนะฮะเรียนเชิญด้านบนเวทีครับผมช่วงนี้ เฮ้ย ในจังหวัดตะลุงนะฮะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสาวนาสั่งแฟน เฮ้ยเฮ้ย เรียนเชิญเรียนเชิญครับผม เชิญเชิญเชิญ
หากมีเวลาไม่เยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ
เออ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองบางตัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินแค่ดาวสดสดข้าวข้าวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมมาทุ่งพี่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามคงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
เออ
อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยอมน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับบ้านซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากพาหญิงงามกลับไปยอมน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
สวัสดีทีมงานเจ๊น้อยร้อยล้านด้วยนะฮะ เอาลำสวยๆกันหน่อยช่วงนี้ เฮ้ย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 เอา ขอเสียงทีมงานเจ๊น้อยร้อยล้านหน่อยแล้ว มามาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกกันนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ชิมข้าวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกที่โลกอยู่ต่างโลกชมลมรักทุกคนนะประจักษ์ฝากไมตรีลำวงวันนี้นะสุขสีชื่นชมอติฟ้าติฟ้าติฟ้าแล้วมาสุขใจแล้วไปลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย เรียนเชิญเรียนเชิญครับผม อาทิตย์ฟ้าทิฟ้าทิฟ้า มามาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกกันได้เย้ายวนวิญญาอารมณ์ชิงดาวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกที่โลกอยู่ตามโลกชมลมรักทุกคนจะมาจับฝากไมตรีลำวงวันนี้นะสุขสีชื่นชมอาทิตย์ฟ้าทิฟ้าทิฟ้าแล้วมาสุขใจแล้วไปลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย โอ้ โอ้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  โอ้โห เทคป้าเทคป้าเทคป้า รอบสุดท้ายช่วยกันหน่อยนะ มามาลำร้องเพลงลำลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกกันนะเย้ายวนวิญญาอารมณ์ชิงข่าวดาวมาสุขสมงามสมสุขและสนุกที่โลกอยู่ตามโลกชมลมรักทุกคนจะมาจับฝากไมตรีลำวงวันนี้นะสุขสีชื่นชมอาเทคป้าเทคป้าเทคป้าแล้วมาสุขใจแล้วไปลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย ช่วงนี้จัดรอบหวานให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งป้าทิ้งป้าทิ้งป้า ช่วงนี้สามชามาแล้วจ้า ไอ้ยังไม่ยังเอ้ย กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากลับมาทำไม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มาทำไมให้ไอ้บ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนทางหลังนั้นน้ำตาหลวงมันเจ็บในตัวกับพุ่มพวงรู้หรือเปล่าว่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุขสกล่าวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายอีกวันจากนาสงสารสนีกันไหลโอ้โอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี คืนนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เอวมาเอวมาเราช่วงนี้ฮะ เฮ้ย มาทำไมให้ไอ้บ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนทางหลังนั้นน้ำตาหลวงมันเจ็บในตัวกระพุ้งพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ่านไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุขสกล่าวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายอีกวันช่างน่าสงสารสนีการไหลโอ้โอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ปีนี้ไม่มี
ความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เอวป้า ย่อไปย่อไปช่วงนี้ อ่าจบกันไปแล้วกันครับผมกับรอบหวานนะฮะหวานไหมหวานไหม
ค่ะ หวานมาก
อ่าค่อยๆลงกันนะฮะ
อ่ะหนึ่งรอบเราก็จะจัดกันไป
สามผลงานเพลงนะฮะ
สามผลงานเพลงนะคะ
สวัสดีพี่ๆทางบ้านกันด้วยนะครับวันนี้มีมา ไลฟ์สดกันเต็มเลยวันนี้นะฮะสวัสดีทางบ้านด้วยเมื่อกี้ไปดูมา ห้าหมื่นกว่าคนแล้วตอนนี้
โอ้โห รถจอดตรงไหนกัน
ดูเขาดูในไลฟ์สดกันไง
อ๋อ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 
อ่าในค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
คุณอรุณกิ่งขจรนะฮะ
โอ้โห
อ่า
ชื่อเต็มนามสกุลเต็ม
ดู วันนี้มานามสกุลเต็มเลย
ค่ะ
ที่ได้ ให้โอกาสพวกเรานะฮะมารับใช้ทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเวทีระบบไฟแสงสีเสียงนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮะป๋าชะอ้อนครับผมและอีกหนึ่งท่านครับผมขอบคุณพี่เอกนะฮะที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะฮะได้ให้โอกาสพวกเราและน้องๆนางรำมารับใช้ ทุกๆท่านในค่ำคืนนี้กันครับผม
คืนนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วครับพี่นนท์
คืนที่สองครับเมื่อวาน ตามจริงเมื่อวานเป็นคืนแรกแต่ว่ามีพายุเข้า
อ๋อ อ่า
ใช่วันนี้ ก็เลยเป็นคืนแรกที่มีรำวง
อ๋อ ก็อยู่กับพวกเรานะคะคืนนี้
อ่า
บัตรเหมามีหรือยังคะบัตรเหมา
อ่าไป
รีบๆเหมากันนะคะ
ไปช็อปบัตรเหมากันได้เลยตอนนี้
ใช่
เมื่อกี้เห็นป๋าชะอ้อนไหมที่ขึ้นมาพูดเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อคนนี้นี่คือ เคยไปเที่ยวงานพระนครคีรีไหม
เคยค่ะ
เห็นพลุที่จุดตอนสามทุ่มไหม
เห็น
ผ่านมือป๋าอ้อนมาทั้งนั้นเลยป๋าอ้อนเป็นคนผลิตมาเองเลย
โอ้โห สุดยอดมากนะคะขอบคุณขนมด้วยนะคะ หมดแล้วตอนนี้
อ่ะพี่ๆสนใจนะฮะก็ด้านหลังมี เบียร์ช้างนะฮะ
แล้วก็ อะไรนะซานโต้ซานโต้
ซัน ซานโต เบียร์ช้างสีเขียวทำไมผมมองเป็นสีขาวตลอดเลยตั้งแต่มาแล้ว
อันนั้นไม่ใช่แล้วมั้ง ขาวโบ๊ะไหมโบ๊ะไหม
สงสัยจะเป็นช้างเผือก
อ่ะช่วงนี้ก็อย่าลืมบัตรกันนะคะบัตรธรรมดาของเรานี่ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะบัตรเห่มาเท่าไหร่คะพี่นนท์
ใช บัตรเหมาหนึ่งร้อยบาทครับผม
หรือว่าจะเต้นทั้งคืน all member กันเลยเหมากันไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อ่า พี่ๆที่เดินทางมาถึงกันนะฮะก็อยากมาเต้นรำวงแต่พาลูกพาหลานมาด้วยก็เอาไปฝาก ให้เล่นกันนะฮะมีบ้านลมด้วย
โอ้โห
แล้วก็มี รถ รถมอเตอร์ไซค์
นักร้องหญิงตัวน้อยเราสนใจอยู่บ้านลม
โอ้โห
อยากเล่นบ้านลม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ น่าจะ หอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะเดี๋ยวจัดกันต่อแล้วกันครับผม ช่วงนี้เรียนเชิญทุกๆท่านนะฮะ ที่มีบัตรธรรมดากันนะฮะเรียนเชิญด้านบนเวทีกันได้เลยนะฮะ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าวอนลมฝากลัก เฮ้ย
อยากลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักนั้นก่อนนั้นเคยลันจวน
เฮ้ย เฮ้ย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 
ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันคิดเชยชวนหากเคยถูกลมหวนเอาลมตามหวนหลักให้กัน
อ๋อ
ฝากความผูกพัน
เฮ้ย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 
ฉันยังคงจำรักรักรักให้ฝากรักให้จำนั้น แต่บุญเก่าที่ทำไม่จดไม่จำช้ำใจพัน ฟ้าสงครามเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ
โอ้โห เอวมาเอวมาเอวมา สุดยอด
เธออยู่ หนใด
ลุกขึ้นมาแล้วสนุกกันกับจังหวะบาสโนวากับพวกเราในช่วงนี้ครับผม
วอนลมจางพัดพาคู่รักของข้าเธอจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมใจคนเก่าก่อน
เอวมา
ลมยังพลางพวนพาใจปวดปัน
เฮ้ยเฮ้ยชึบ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 
หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนนั้นฉันเคียงนอนโอ้คุณของอารมณ์เคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจรวมรวมนอนกอดหมอนให้เหนียวได้ จงเอ็นดูใจ
โอ้โห
ใครเฝ้า ลงคอย
เฮ้ยเฮ้ย เอวมา
วอนลมจางพัดพาคู่รักของข้าเธอจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวง ลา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 
ลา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 
อยู่แห่งไหนนั้นลืมหัวใจคนเก่าก่อน
เฮ้ย
ลมยังพลางพวนพาใจปวดปั่น หนาวหนาวหนาวข้าวก่อนนั้นฉันเคียงนอนโอบอุ่นของลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจรวมรวมนอนกอดหมอนให้เดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย
ยาวไปยาวไปช่วงนี้ โอมาธนากอะไรแม่มาโอมาธนากอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าไม่น่าไม่น่านวลใหญ่คนในพอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว อาตั้งวงละกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรนะผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญนะกันเลยสายใจนะที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าและถ้าได้ยินมาเขาให้รีบออกมาไวๆอาน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
กัดอะไรจ๊ะ
ขาคงไม่ได้ คงไม่ได้นะอีเขียวก็แดงว่าอีแดงก็ดีพี่เลยเอาไม้ทิม
ทิมอะไรเหรอ
ตาละของหมามันไปนะเอาหมามันไปนะที่หมาของเธอมันช่างดุจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
ปลายอะไรจ๊ะ
ขาละของพวกผู้ชายพวกผู้ชายนะอีพี่ก็สวยเอ้ยพี่ก็สวยตาถูกหมามันกัด
กัดอะไร
ป่วยละจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวนะสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม
กุมอะไรเหรอ
ขาบอกว่าแทบเป็นใคร โอมาธนากอะไรแม่มา โอมาธนากอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าไม่น่าไม่น่านวลใจนะคนในพอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา
มาทำไม
เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมนะอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู
ดูอะไรเหรอ
นาเราว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนนะพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญนะพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอดไป
ทำไมนะ
เยี่ยมมาเธออีกต่อไป โอมาธนากอะไรแม่มา โอมาธนากอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าไม่น่าไม่น่านวลใจนะคนไหนพอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว โอมาธนากอะไรแม่มา โอมาธนากอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าไม่น่าไม่น่านวลใจนะคนไหนพอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ยาวไป
รักกับพี่ดีแน่ช่วงนี้
อ่าเฮ้ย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 เย้ เอวมาเอวมา นาดีๆคนใช้เขาปลูกพันธุ์ดีถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาเสียที่นาฟรีฟรี เฮ้ย เอวมาเอวมา เฮ้อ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  ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นย่องใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีพวกกิโก้ฮิปโปฮิปปีเหมือนแต่กันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา เฮ้ย เอวมาเลยจ้ะแม่จ๋า เฮ้ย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  ตัวพี่เองใจโคยเบ่งทับถมเป็นข้าวพันธุ์ผสมสมตาข้าวทำมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นคนละเมืองดี เฮ้ เอวมา เฮ้ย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 อ่ะ ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นย่องใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีหากพวกจิโก้ฮิปโปฮิปปี้เหมือนจะกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา เฮ้ย ว้ายเฮ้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 ย ตัวพี่เองใช้คุยเป็นทับถมเป็นข้าวผลผสมกลมตาเท้าทำมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นคนละเมืองดี อ่าหมดรอบครับผม หนึ่งรอบนะฮะ พวกเราก็จะจัดกันทั้งหมดสามผลงานเพลงครับผม เดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะก็จะเป็นรอบเหมานะฮะของ กำนันหน่อยท่าเสนนะฮะผู้ใหญ่เอฟเพชรสาครนะฮะ และก็ขอขอบพระคุณท่านกำนันหน่อยท่าเสนนะฮะผู้ใหญ่เอฟ แล้วก็ผู้ใหญ่วีครับผม แล้วก็อีกหนึ่งใบนะฮะของ คุณสุชาติกุ๊บผู้ใหญ่เก๋เวทีเมืองเพชรนะฮะขอเพลงของแท้กันมาด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่ได้เหมากันขึ้นมา อ่ะในค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอขอบพระคุณนะฮะเฮียอรุณกินขจรด้วยนะฮะแล้วก็ ป๋าชะอ้อนแล้วก็พี่เอกด้วยนะฮะที่ ได้ให้โอกาสพวกเรา บอยแบนด์เพชรบุรีมารับใช้ทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะฮะพี่ๆที่เดินทางมาถึงกันแล้วนะฮะก็ รู้สึกไม่เมื่อยกันครับผมมีเก้าอี้นะฮะมาต้อนรับทุกท่านนะฮะเก้าอี้ตัวละยี่สิบบาทครับผมส่วนบัตรเหมาใบละหนึ่งร้อยบาทครับผมบัตรธรรมดาใบละยี่สิบบาทนะฮะส่วนบัตร วี ไอ พี ครับผมเต้นได้ทั้งคืนเลยนะฮะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะเต้นได้ทั้งคืนกันเลยนะฮะหรือว่าพี่ๆที่รู้สึกคอแห้งกันนะฮะอยาก ชิมเบียร์ช้างกันนะฮะมีมาต้อนรับทุกๆท่านด้านหลังเลยนะฮะ เบียร์ช้างกระป๋องละเจ็ดสิบบาทครับผมสามกระป๋องสองร้อยบาทนะฮะหรือว่า กระป๋องไม่พออยากกินไป tower ครับผม tower ละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะส่วนเป็นเหยือกก็มีต้อนรับทุกท่านนะฮะเหยือกละสองร้อยบาทครับผม หรืออีกหนึ่งทางเลือกครับผมเครื่องดื่มซันโตนะฮะกระป๋องละ สี่สิบบาทครับผม ซื้อห้ากระป๋องสองร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งกระป๋องนะฮะ อ่ะ เป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันครับผมเดี๋ยวพี่ๆเหงื่อแห้งกันหมดเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมสนุกในรอบเหมารอบนี้กันนะฮะ
ในช่วงเพลงร่วมสมัยกันสักหนึ่งช่วงช่วงนี้มา
เรียนเชิญเรียนเชิญ